VNL 2023 ปีนี้คิดว่าสาวไทยคนไหนจะได้แจ้งเกิดบ้าง ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ VNL 2023 ปีนี้คิดว่าสาวไทยคนไหนจะแจ้งเกิดได้บ้าง ปีที่แล้วแจ้งเกิดสาวบีม ราชินีบีหลังเอเชีย แล้วปีนี้คาดว่าใครจะแจ้งเกิดอีกคะ ใบเตยจะมาไหม โมเมจะตามรอยพี่สาวหรือเปล่า สาวออมจะมีเซอร์ไพรส์ไหม สาวไก่ต้องมาแล้วไหม สูงคล่องตัวไหลหลังได้บล็อกเลิศ หรือใครบ้างคะ ที่ดูมีแววจะแจ้งเกิดในรายการนี้ เราลองมาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าน่าจะโมเมกับออม ใบเตยรอลุ้นสาวไก่ก็มีสิทธิ์ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าลืมสาวไก่ไปเลย น้องมาดีมาก นายอำเภอพร้อมรับแจ้งเกิดค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าผมแฟนคลับใบเตยนะ แต่ขอนางหิ้วกระติก 2-3 ปีก่อนเถอะ อย่าเพิ่งรีบเลย ออมเท่าที่เห็นเล่นลีกเวียดนาม คิดว่าต้องออกไปผจญภัยลีกนอกสัก 2-3 ปี ถึงจะปัง คนที่จะปัง ผมมองกลับไปที่ลิฟคือแบมแบม ความคิดเห็นนี้บอกว่าอยากให้ออมได้ไปลีกญี่ปุ่นมาก ทีมท้ายตารางสนไหม คือเราว่าถ้าได้ไปนี่คือโค้ชทางนั้นเค้นฟอร์มได้แน่ๆ ความคิดเห็นนี้บอกว่าเห็นด้วยค่ะ อยากให้ลองน้องแบมบ้าง คิดว่าปังแน่ ความคิดเห็นนี้บอกว่าพูดตรงๆก็ยากนะ สุดท้ายเชื่อสิ ก็วนอยู่กับอะไรเดิมๆ เพิ่มเติมได้แค่ไม่กี่คนหรอก แต่เชียร์ไก่ ความคิดเห็นนี้บอกว่าโมเมปังแน่ เตรียมเปลี่ยนหน้า3รอดูระเบิดฟอร์มได้เลยค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าจีนมีลิฟต์ยกน้ำหนัก เรามีดารินเทพธิดานักยกกระติก ความคิดเห็นนี้บอกว่าโมเมต้องมาแล้วนะ skill ขนาดนี้ขออย่างเดียวตอนทีมชาติ ขอกรี๊ดหนักๆ passion แรงๆ ให้สมกับอัดอั้นมานาน ความคิดเห็นนี้บอกว่าน้องระเบิดเสียงกรี๊ดแน่นอนค่ะแม่ อัดอั้นโว้ย เห็นในโอกายาม่าแล้วก็ได้แต่สงสารทำ feeling ลูกสาวเสียทรงหมด <laughs> ฮ่าฮ่าความคิดเห็นนี้บอกว่าเสาไก่บวก1ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าคาดหวังโมเมค่ะ โค้ชด่วนจะดึงศักยภาพโมเมได้เท่าโค้ชญี่ปุ่นไหม ความคิดเห็นนี้บอกว่ายากมากเลย ต้องรอให้7ตัวหลักเจ็บ หรือตะคริวกินเท่านั้น เศร้าเหมือนกันนะ นึกถึงสีหน้าเหมือนจะร้องไห้ของโค้ชพร้อมคำว่ามั่นใจเอาตัวรอดให้ได้ ความคิดเห็นนี้บอกว่ามดวิมาแน่ค่ะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าน่าจะโมเมฟอร์มในลีกญี่ปุ่นปังมาก ก็โมเม ความคิดเห็นนี้บอกว่าก็มีโมเมนี่แหละ แต่คิดว่าตัวหลักน่าจะยืนยาวแหละ คิดว่าทีมชุดนี้จะเน้นระบบทีมกับ speed บอลมากๆ ตัวตีต้องเข้ากับ speed ใครเข้าได้มีโอกาสที่จะติดทีมไปมากๆ ความคิดเห็นนี้บอกว่าเอาแบม ถ้าโค้ชกล้าเล่นเราอาจจะได้เห็น MB ความหวังใหม่เสาไก่มาแน่ ไม่หงอ ดุดัน fierce ได้หน้าปึ้งได้ ชอบ ส่วนบีหลังโมเมไม่แน่ แมตช์ไหนสบายๆ ให้นางลองยืนหนึ่งดูสักครั้ง ความมั่นใจมันต้องสร้าง ฝีมือมี ล่าสุดประสบการณ์ได้มาเพิ่ม ต้องเติมความมั่นเข้าไป ความคิดเห็นนี้บอกว่าใบเตยกับโมเมมาแน่ค่ะ แต่ประเด็นโค้ชกล้าเปลี่ยนตัวไหม ยื่นไมค์ถามพลึบพลับ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเชียร์ใบเตยแต่คงจะยากต้องผ่านด่านมดวิอีก ถ้าใบเตยได้ไป VNL จะกรี๊ดเลย ความคิดเห็นนี้บอกว่าไม่ใช่บิ๋มเพราะทุกทีมน่าจะจับตลอด คาดหวังใครหน้าใหม่ เอาคู่แข่งปวดหัวจับทางไม่ถูก ความคิดเห็นนี้บอกว่าโมเมแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าใบเตยสิคะ คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก pantip.com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ